ข้อ27 ในห้องประชุม 1 พบว่า 25% ของคนที่ยืนเปลี่ยนไปนั่ง และ 25% ของคนที่นั่งเปลี่ยนไปยืน ปรากฏว่าคนที่ยืนเป็น 70% ของคนทั้งหมด เดิมมีคนยืนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ข้อนี้เวลาเขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ เราสามารถสมมุติจำนวนทั้งหมดเองได้ เพราะว่าการถามเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างมันจะ มีเปอร์เซ็นต์ที่เท่าเดิมอยู่ดี งั้นพี่จะสมมุติให้คนทั้งหมดมีอยู่100คน ทำไมพี่สมมติเป็น100เพราะว่าถ้าเปอร์เซ็นต์เราควรจะคิดกับ100มันจะได้คูณเลขได้ง่าย พี่สมมุติคนทั้งหมด100คน แล้วพี่ก็จะให้มีคนยืนอยู่ x เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือยืนตอนแรกนะ ทำไมพี่สมมุติเป็นยืน x เปอร์เซ็นต์เพราะว่านี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม แปลว่าถ้าเราหา x ได้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้เลย การที่มีคนยืนอยู่ x เปอร์เซ็นต์หมายความว่าจะมีจำนวนคนอยู่ x ส่วน100คูณจำนวนทั้งหมดก็คือ100แสดงว่าเดิมมีคนยืนอยู่ x คน แล้วพี่ก็มาดู เขามีคนยืนกับคนนั่ง แล้วทั้งหมดรวมกัน100ถ้ายืนอยู่ x แปลว่านั่งอยู่100ลบ x คน แล้วพี่ก็ดูต่อว่า เขาบอกว่า 25% ของคนที่ยืนไปนั่ง และ 25% ของคนที่นั่งไปยืน แสดงว่าจะมีคนที่ยืนอยู่ที่เดิมอยู่แค่ 75% อันนี้นะมันมาจากอันนี้ว่า 25% ของยืนไปนั่ง ก็คืออีก 75% ที่เหลือจะยืนอยู่เหมือนเดิม แปลว่าก็จะเป็น 75 ส่วน100คูณคนทั้งหมดก็คือ100แปลว่าเดิมมีคนยืนอยู่ 75 คน แล้วพี่ก็ต้องดูว่าคนยืนมันเพิ่มมาเท่าไหร่ เขาบอกว่าคนยืนมันเพิ่มมา 25% จากตรงนี้ไงว่า 25% ของคนที่นั่งเปลี่ยนไปยืน แปลว่าจะมียืนเพิ่ม เท่ากับ 25 ส่วน100ของคนที่นั่งก็คือ 100 ลบ x คน แล้วเราจะต้องเทียบว่าคนที่ยืนทั้งหมดจะต้องเท่ากับคนที่ยืนเดิมคือ 75 ไปบวกคนที่ยืนเพิ่มคือ 25 ส่วนร้อยคูณ 100 ลบ x จะต้องเท่ากับ 70% ของคนทั้งหมด ก็คือ 70 ส่วนร้อยของ 100แล้วเราก็มาดู เราจะได้เป็น 75 บวกด้วย 0.25 คูณ 100 ลบ x จะเท่ากับ 70 และพี่กระจาย พี่จะได้เป็น 75 บวก 25 ลบ 0.25x จะเท่ากับ 70แล้ว 75 บวก 25 จะกลายเป็น 100 100 ไปลบกับ 70 โอเคนะ เดี๋ยวเราเขียนเป็น 100 ลบ 0.25x อ๋อ โทษทีตรงนี้ ยืนอยู่ที่เดิมมันเป็น 75 ส่วนร้อย ของคนทั้ง อันนี้เราคูณร้อยไม่ได้นะ เพราะว่ายืนอยู่ที่เดิม มันคือต้องเป็นเทียบ 75% ของคนที่ยืนอยู่ ก็คือต้องเป็น 75 ส่วนร้อยคูณ x ดังนั้นคนที่ยืนอยู่เดิมตรงนี้ต้องเป็น 0.75x ขอโทษทีพี่มึนๆนิดหน่อย โอเคนะ เปอร์เซ็นต์ต้องเทียบจาก อันนี้เขาต้องการยืนเดิมก็คือเป็น 75 ส่วนร้อยของคนยืนอยู่เดิมก็คือ x เป็น 0.75x งั้นตรงนี้เราต้องแก้เป็น 0.75x เราจะได้เป็น 0.75x บวก 25 ลบ 0.25x เท่ากับ 70 ก็คือ 0.5x บวก 25 เท่ากับ 70 เราก็ลบ 25 ออกจากทั้งสองฝั่งของสมการ เราจะได้ 0.5x เท่ากับ 45 แล้วพี่ก็คูณ 2 เข้าไปทั้งสองฝั่งของสมการ พี่จะได้ว่า x คือ 90 ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าเดิมมีคนยืนอยู่ 90% งั้นเดี๋ยวเรามาตัวคำตอบ เราแก้สมการได้ว่าเดิมมีคนยืนอยู่ 90% ซึ่งข้อนี้เราเทียบจาก 100 แปลว่าจะมีคนยืนอยู่ 90 ส่วนร้อยของ 100 ก็คือ 90 คน ยืน 90 แปลว่านั่งอยู่ 10 25% ของยืนเปลี่ยนไปนั่ง เราก็จะได้ว่าเปลี่ยนไปนั่งอยู่1ใน4ของ 90 แล้วก็ 25% ของคนที่นั่งเปลี่ยนไปยืน ก็คือจะขึ้นมาข้างบนเป็น1ใน4ของ 10 โอเคนะ1ใน4คือ 25 ส่วนร้อยก็คือ 25% เราจะได้ว่าคนที่ยืนก็เลยเป็น 90 ลบด้วยคนที่เปลี่ยนไปคือ1ใน4ของ 90 เราก็บวกด้วย1ใน4ของ 10 ซึ่งตรงนี้มันคือลบ90ส่วน4บวกด้วย10ส่วน4ซึ่ง2อันนี้มันจะรวมกันได้ลบ80ส่วน4ก็คือลบ20 90ลบ20ก็ได้เป็น70ก็คือเป็น 70% แปลว่าที่เราคิดมาถูกต้องแล้ว สรุปนะข้อนี้การที่เขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์พี่ก็เลยสมมุติให้คนทั้งหมดมีอยู่100คน พี่ก็จะได้ว่ามีคนยืนอยู่เดิม x คนและมีคนนั่งอยู่เดิม100ลบ x แล้วการที่ 25% ของคนที่ยืนเปลี่ยนไปนั่งแปลว่ามีคนยืนอยู่ที่เดิม 75% ซึ่งเป็น 75 ส่วนร้อยของคนที่ยืนเดิมก็คือ x เราก็จะได้ว่ามีคนยืนอยู่ที่เดิม 0.75x แล้วก็เขาบอกว่า 25% ของคนที่นั่งเปลี่ยนไปยืนแปลว่ามีคนมายืนเพิ่มอยู่ 25 ส่วนร้อยของคนที่นั่งเดิมก็คือ 100ลบ x พี่จับคนที่ยืนเดิมรวมกับคนที่ยืนเพิ่มมันจะต้องเท่ากับ 70% ของคนทั้งหมดเราก็จะได้สมการออกมา แล้วเราก็แก้สมการออกมาได้ว่า x คือ 90 ดังนั้น x นี่แหละสิ่งที่โจทย์ต้องการเราก็เลยตอบว่ามีคนที่ยืนอยู่เดิม 90% ส่วนคนไหนที่อาจจะแบบเอ้ยพี่ไม่เชื่อเราสมมุติเป็น100ได้เลยเหรอน้องก็ลองกลับไปสมมุติเป็นเลขอื่นก็ได้200 300 50เลขอะไรก็ได้เลยน้องจะได้ว่าคำตอบมันจะถูกต้องอยู่ดีที่ 90% โอเคนะถ้าใครไม่เชื่อลองไปแทนเลขอื่นก็ได้
อืม อร่อย